สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพบกับป่วนแก้มป่องนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาแจกขนมเด็กๆนะคะ วันนี้เรามีขนมมา3กล่องนะคะ เป็นวันเกิดของเด็กนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาแจกกับทุกคนนะคะ มาทำคลิปสั้นๆนะคะ นี่เลย ขนมเค้กนะคะ ดิวเบอรี่นะคะ อันนี้รสชาติกล้วยหอม อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่2กล่อง มีรสกล้วยรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสอะไรนี่ อันนี้จะเป็นรส คัสตาร์ด นะคะมี3รสชาตินะคะมีสตรอเบอรี่มีกล้วยหอมแล้วก็มีคัสตาร์ดนะคะวันนี้ก็จะมาแจกในตอนที่กินข้าวเที่ยง นะคะรับประทานอาหารกลางวันนะคะวันเกิดของใครวันนี้นะเด็ก วันเกิดของเด็กชายอ้วนนะคะเราจะมาดูว่ากล่องหนึ่งมันจะมีกี่ชิ้น เดี๋ยวแม่ครูดูก่อนว่ากล่องหนึ่งมันมีกี่ชิ้น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ว้าว
มีเยอะไหมอ่ะ
นี่เลยนะคะ นี่คือ1ชิ้นนะคะ เราจะแจกตอนเด็กรับประทานอาหารกลางวันนะคะวันนี้นะคะแจกขนมเด็กน้อยนะคะทุกคนค่ะ มีทั้งหมดกี่ซองมีอยู่12แม่ครูถ่ายคลิปอยู่เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตอนแจกนะคะเดี๋ยวเราดูตอนแจกเลยนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วไปเลยหยิบเลยจะเอารสไหนหยิบเลยลูก หยิบเลยหยิบเลย เดินเบาๆนะ โอเค อ้าว โอเค สละสิทธิ์แล้วไม่ให้สิทธิ์อีกนะบอกเลยนะเหลือใครเหลือใคร อ้าวคนไหนที่ได้แล้วกินรอเลยเพื่อนคนที่ยังไม่เสร็จเร็วๆเลย กินได้ทั้งข้าวทั้งขนมเลย แต่ว่าต้องทิ้งถังขยะด้วยนะ ขอบคุณครับสิ ครับ เอาไหนเอานั้นเหรอ โอเค เหลือใครอีกไหม เหลืออีกกี่คน อ้าว ขอบคุณครับ หยิบเอา จะเอาสีไหน จะเอาแบบไหน เออ ขอบคุณครับหรือยัง มาเอาขนมคนไหนที่ยังไม่ได้นะลูก มา มา บิวตี้มา สวัสดีค่ะ เออ เหลือใคร ขอบคุณค่ะหรือยัง เออ หยิบ ขอบคุณค่ะหรือยัง เออ ไป